TOYSMON สวัสดีครับพบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับชินอุลตร้าแมนนะครับงานของ Mafex หรือว่าค่าย Medicom ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับรู้สึกว่าค่ายนี้เนี่ยมันก็จะยุคก่อนๆเนี่ยก็จะดังในสเกลหนึ่งต่อหกนะพวกไรเดอร์ชุดผ้าหรือว่าอุลตร้าแมนชุดผ้านั่นเองนะครับและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับสเกลหนึ่งต่อสิบสองกับชินอุลตร้าแมนนะครับเหตุที่เลือกชินอุลตร้าแมนเวอร์ชัน Mafex เนี่ยก็เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าหลังจากที่ดูรีวิวนะฮะทั้งไทยช่องเพื่อนบ้านแล้วก็ช่องต่างประเทศนะผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันถูกจริตกับผมมากที่สุดเลยนะฮะแปลกใหม่นะปกติจะเล่น Figuarts ก็เลยลองมาเปลี่ยนเล่น Mafex ดูบ้างนะครับเหตุที่เอาชินอุลตร้าแมนมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนี่ยก็เพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการฉายแล้วนะครับชินอุลตร้าแมนนะฮะและกระแสตอบรับค่อนข้างจะดีนะครับหวังว่าจะมาในประเทศไทยเร็วๆนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กล่องกล่องนี้นะฮะขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่มีคุณท็อปหนอนหนังนั่นเองนะครับซึ่งมาขายในกลุ่มผมไปเจอตอนช่วงตีสองแล้วช่วงนั้นเนี่ยเป็นโควิดพอดีก็เลยอยากหาอะไรแบบมาจับเล่นนะฮะก็เลยจัดตัวนี้มานะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันแต่ว่าผมก็ติดตามผลงานอยู่นะครับเอาละฮะสำหรับชินอุลตร้าแมนตัวนี้นะครับมีอะไรในกล่องบ้างนะครับแล้วพอแกะออกมาจะเป็นยังไงก็ไปดูพร้อมกันเลยนะครับและนี่นะฮะก็คือของทั้งหมดของกล่องกล่องนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยมือนะครับสี่คู่นะครับรวมถึงมือแบร์ที่อยู่ตรงตัวด้วยรวมกันเป็นห้านะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็มี ฐาน stage มาให้นะครับอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับนี่คือเสน่ห์ของ Mafex เลยนะเพราะว่าทุกกล่องเนี่ยก็จะมีฐานมาให้นะถือว่าโอเคนะสำหรับใครที่ชอบแบบเอามายืนหรือว่าลอยฟ้าอะไรแบบนี้ฮะนี่ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันน่าจะมีลำแสงมาให้อีกสักหน่อยนะแต่รู้สึกว่า Figuarts ก็ไม่มีอะไรมาให้เลยนะรวมถึง ที ซีโร่ ด้วยนะครับอ่าแต่ว่า ที ซีโร่ เนี่ยมันจะมันจะเท่อย่างเดียวเลยที่ผมชอบคือสีมันจะออกเงาเป็น metallic มากๆเลยนะแต่ตัวเนี้ยผมมีความรู้สึกว่ามัน balance ที่สุดในบรรดาลายที่ออกมาสามตัวแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับว่าเป็นไงกันบ้างเนาะลุย ก่อนจะไปถึงตัว figure นะครับเราก็อยากให้เห็นมือที่เขามาให้มาด้วยกับตัวก่อนนะครับเพราะว่ามืออันนี้เนี่ยมันมีความนี่ฮะมีที่รองนะครับเสียบเอาไว้เลยนะฮะที่รองเสียบจอยมือไว้เลยนะครับซึ่งข้อดีมันเนี่ยมันก็คือแบบว่าจะทำให้ตรงรูที่เสียบอะครับตรงบอลจอยเนี่ยมันจะไม่มีการหดนะฮะก็คือยังคงแบบเดิมไว้ตลอดนะครับนี่คือข้อดีของการที่เป็นแบบนี้นะซึ่งทางเนี้ยเขาก็ใส่ใจมานะ แต่ว่าถ้าเป็น Figuarts ก็จะเป็นแบบมือมาเลยนะฮะให้เปลี่ยนแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาตรงการเสียบจอยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือทำมาเพื่อแบบป้องกันได้ดีเหมือนกันนะสำหรับอันนี้นะถือว่าชอบมากๆเลยฮะอันนี้และนี่ก็คือตัวชินอุลตร้าแมนนะครับบอกเลยว่าพอจับดูแล้วเนี่ยตัวเนี่ยมันเหมือนตัวที่ในโปสเตอร์ที่เขาปล่อยออกมาเลยนะที่เขาจะเป็นอุลตร้าแมนยืนนิ่งๆนะฮะที่เขาบอดมองเหมือนเปรตอ่ะเนี่ยนะฮะคือเหมือนมากเลยนะถ้าเทียบกับตัว Figuarts อะผมว่าอันเนี้ยเหมือนกว่านะครับแต่ว่าข้อแตกต่างมันเป็นยังไงผมก็ไม่เคยจับ Figuarts ของชินอุลตร้าแมนด้วยสิแต่ว่าเคยเห็นผ่านๆตามมาบ้างเดี๋ยวจะพออธิบายให้ฟังได้นั่นเองนะครับโอเคฮะ detail ของเขาเนี่ยเริ่มจากตรงด้านหน้าของเขาก่อนนะครับรู้สึกว่าตาของ Figuarts อ่ะมันจะสวยกว่านี้นะอันเนี้ยตามันจะเป็นเหลืองอมไข่นะฮะมันจะไม่ได้ใส เท่าอุลตร้าแมน ของ Figuarts ก็คือชินอุลตร้าแมนนั่นแหละนะฮะมันจะมันจะขุ่นกว่านะฮะสำหรับตาตรงนี้ที่เหลือก็คล้ายๆกันนะครับนี่ฮะด้านข้างของเขานะครับจริงๆแล้วเนี่ยอุลตร้าแมนที่เขาบอกกันว่ามันจะไม่มี Color Timer ตั้งแต่แรกนะฮะตัวนี้ก็คือแบบเคารพต้นฉบับมากๆนะฮะจะไม่มี Color Timer นะครับนี่ ด้านข้างของเขานะครับ อืม นี่ฮะก็คือในส่วนของ detail ชุดของเขาเนี่ยมันจะมีความเป็นซี่โครงนะฮะเป็นมนุษย์นี่ฮะเห็นไหมจะมีรอย นะครับซี่โครงด้วยนะฮะอืม หน้าท้องนะฮะไล่เงาไปมันเหมือนจะเหมือนมนุษย์มากๆนะฮะ เออ นี่ฮะตรงแขนเนาะด้านหลัง นี่ฮะจะเนี่ยเงาเงาเนี่ยสังกล้ามเนื้อนะครับเป็นกลายเนื้อเลยแหละอืมแล้วก็ด้านล่างนะฮะนี่ขาของเขานะครับรองเท้าจะเป็นรองเท้าแบบต้นฉบับเลยนะครับที่จะเหมือนลิเกนิดนึงอ่ะที่จะเป็นรองเท้าเชิดมาข้างหน้านะครับก็คือ มันจะเป็นอุลตร้าแมนต้นฉบับนะครับที่ออกมาตอนแรกเลยนะฮะแต่แตกต่างก็คือตัวเนี้ยมันจะสูงมากๆแล้วก็ไม่มี Color Timer นั่นเองนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าผมชอบแล้วอ่ะนะฮะสำหรับงาน Mafex อันนี้นะครับสวยมากๆนะครับสำหรับ detail อุลตร้าแมนตัวนี้และที่เหตุที่ตัดสินใจเอา Mafex เพราะว่า Mafex มันมี bicep นะฮะ bicep แขนตรงนี้ซึ่งถ้าเป็น Figuarts เนี่ยมันจะเป็นลงไปเลยนะครับมันก็เหมือนกับอุลตร้าแมนทั่วๆไปที่จะไม่มี bicep นะครับแล้วก็มีเหมือนกันนะฮะบัตเตอร์ฟง butterfly joint นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในจุดขยับกันอีกทีเนาะนี่ฮะด้านบนของเขานะครับก็เนียนอยู่นะ เนี่ยฮะในช่วง ข้อแขนนะฮะการยกแขนผมว่าก็ ยกได้เยอะอยู่แล้วนะฮะ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูจุดขยับของเขากันดีกว่าเนาะเริ่มจากส่วนหัวนะครับส่วนหัว น่าจะปกตินะนี่ฮะบิดซ้ายบิดขวานะครับ อืม การเงยตัวนี้น่าจะเงยได้เยอะมากๆนะครับเพราะเห็นจากการที่แบบเขาบินอะนะฮะมันโอเคเลยนะครับนี่เยอะเลยนะครับอืม ก้ม แบบนี้ นะฮะ เอี้ยวคอการขยับคออะไรก็ ทำมาได้โอเคนะครับสำหรับตรงหัวไม่มีปัญหานะหมุนได้สบายๆเลยครับแล้วก็มาดูในส่วนของแขนบ้างนะ ส่วนของแขนนะครับยกแขนฮึบ ยกแบบธรรมดาก่อนโดยที่ไม่ใช้ butterfly ได้ปะไม่ได้หรออ๋อเป็นแบบนี้เนาะ ได้นิดนึงประมาณนี้ฮะ การยกแขนของเขาอืมประมาณนี้ bicep มีฮะหมุนได้ นะครับ รอบทิศเลยนะอันนี้ smooth ด้วยมันแบบแบบไม่กึกกักอะไรเลยนะฮะ ฮึบนี่ฮะข้อพับ อืมสองจังหวะนะครับ มือปกติฮะเป็น ball joint แล้วก็ขยับได้นะครับหมุนได้ ปกติเนาะสำหรับตัวนี้ ฮึบกลับก่อนกลับคืนฮึบอืมแล้วก็การขยับ butterfly joint ไปข้างหน้าครับอืมฮึบ เยอะอยู่นะ โอเคเลยฮะการขยับนี่ฮะ detail ตรงนี้ก็เก็บออกมาได้ดีมากๆนะฮะเวลาขยับมันจะได้ดูแบบสมจริงนะฮะไหล่ของคนเนาะฮึบ อืม นี่ฮะฮึบ โอเคเลยนะส่วนของแขน ฮึบนี่ ขยับได้อิสระมากฮะแล้วก็ smooth ด้วยที่สำคัญนะครับ มาดูในตรงนี้บ้างฮึบบิดได้นี่ นะฮะจริงๆมันก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วฮะสำหรับ body เนาะ มันหมุนไปแบบรอบทิศเลยอะเอาจริงเนี่ยฮะ เออ ฮึบการก้มนะฮะอืม การเงย สบายอยู่แล้วอุลตร้าแมนเขาบินได้แบบสุดยอด นะฮะดังนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะฮะเรื่องการขยับของเขา เออผมชอบนะมัน smooth ดีอ่ะมัน smooth มากๆเลยสำหรับอุลตร้าแมน Mafex ตัวนี้นะแล้วก็มาดูในส่วนของขาบ้างนะครับส่วนของขาเนี่ย จริงๆมันก็คล้ายๆ Mafex ตระกูลพวกสไปเดอร์แมนแหละมันสามารถดึงออกมาได้นิดนึงนะนี่ฮะ อืมแล้วก็เตะไปข้างหน้าฮึบ อืมประมาณนี้ นะครับ ข้างหลังอืม อืมฮึบ ข้อพับอืม ประมาณนี้แต่ว่า <laughs> ตรงขาตรงนี้เนี่ยมันก็บิดได้นะปกติซ้ายขวาแต่ว่ามันไม่มี เหมือน Figuarts นะฮะที่มันบิดตรงนี้ได้นะครับในส่วนของ ต้นขาตรงนี้เนาะ อืมแต่ว่าจริงๆผมก็อย่างนี้ก็ดีนะมัน <laughs> ไม่ได้ขยับอะไรเยอะอยู่แล้วฮะตรงนี้ในการบิดขาซึ่งมันก็ บิดแบบอย่างนี้ได้อยู่แล้วอะนะครับ นิดนึง ไม่เป็นไรนะฮะ มาดูในส่วนของเท้าบ้างนะครับตรงนี้บิดได้รอบทิศนะฮะ ปกติเนาะฮึบซ้ายขวา นะฮะขยับได้ ปลายเท้ายกได้อยู่แล้วฮะ ก็คือจะแหลมกว่าเดิมอีกนะพอยกไปแล้วนะฮะฮึบอืม เดี๋ยวจะมาดูการกางขานะฮะคือเราต้องเอาอันนี้ลงก่อนนะครับประมาณหนึ่ง นะฮะก็สุดแล้วแหละประมาณนี้นะครับแล้วก็กางขาฮึบ อืมโอ้ฮึบ ประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะ ฮึบ อืม นี่ฮะการกางขาของเขานะครับแล้วก็นี่ฮะ เออ ก็เป็นจอย Mafex อะฮะ มันจะไม่ได้ปิดตรงเป้าเหมือน Figuarts เนาะ ประมาณนี้สำหรับการกางขานะฮะ ก็ไม่แย่นะ ประมาณนี้จุดขยับถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเพิ่มช่วงนี้ไปด้วยก็ น่าจะโอเค แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่เนียนสักเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดทำมา โดยรวมถือว่าโอเคฮะ ไม่แย่เลยนะครับสำหรับอุลตร้าแมน Mafex ตัวนี้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับการรีวิวนะครับผม Mafex Shin Ultraman นะครับบอกเลยว่าอุลตร้าแมนตัวนี้เนี่ยมันสมส่วนมากๆนะฮะเอาจริงๆถ้าเทียบมาสามแบรนด์นะผมว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับในหนังมากๆเลยนะครับแต่เอาจริงๆผมก็แอบชอบสีของ ที ศูนย์ นะแต่ถ้าใครที่ชอบเงาๆนะก็ไป ที ศูนย์ ก็ได้นะแต่ว่าถ้าความ balance ความอยู่ตรงกลางเนี่ยยังไงผมก็มองว่าเป็น Mafex นะฮะสำหรับอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะฮะถ้าพูดกันตรงๆถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกซื้อแบบนั้นได้นะครับผมสำหรับชินอุลตร้าแมนตัวนี้นะครับก็หวังว่าอยากให้ Mafex เนี่ยได้ทำตัวอื่นๆออกมาด้วยในซีรีส์ชินอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับชินอุลตร้าแมนนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม TOYSMON นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับชินอุลตร้าแมนเนี่ยต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วู้ ทอยมอน